ตีนไก่ตำปลาข้าวปุ้น อืม มาเลยจ้ากินข้าว วิถีชนบทค่ะ ถ้าอยู่ตามมันนอกก็คือ เวลาเขากินข้าวแล้วก็มีรถผ่านไปมาแล้วก็เวลาเราเจอคน ผ่านไปมาเขาก็จะแบบว่าเป็นมารยาทต่ำมารยาทคือแบบมาได้จ้ากินข้าว มาอีหลีมาจริงๆ เอ้า มาอีหลีนี่เออไหนๆมาอีหลี
โอ้เดี๋ยวกินเนาะครับเนาะ
อืม
โอ้คือเป็นตาเสียบ
ตำปลาจ้า
คือเป็นตาเสียบเลยครับ กินอีหลีได้เนี่ยกินอีหลีได้เนี่ยเห็นเอิ้นกินอีหลีได้เนี่ย
บ่เห็นก็บ่เห็นหน้าค่ะ
กินอีหลีกินอี
กินอีหลีบ่จ้า
กินอีหลีกินอีหลี
อยากอีหลีนี่
เอาเอิ้นได้อย่างนั้นคันเอิ้นสิบ่ให้กิน
อ๋อจ้าจานคำสอนอยู่ในในครัวจ้ะย่างเขาไปเอาจ้ะ
สิว่าเอิ้นอีหลีโอ้ย
เอาเอิญอีหลีจ้า วุ่นน้องสบายวะเอาพ่อใหญ่นี่คือสอดเลือดทำไมเอิญอีเหลนมากินอีหลี จ้าจ้าพี่น้อง หน่อไม้หมูย่อ ตีนไก่ เอาตีนไก่ให้พ่อใหญ่นี่กินหลายๆพี่น้อง จะมันอยากไหม อ่ะ สบายเจ้าสบาย
เป็นตาอิ่มบ่ล่ะครับ
อิ่มนี่จ้าเอาซอสมาค่ะสแปงให้ค่ะอย่าไม่เห็นให้เห็นหน้านะคะ เป็นคนทางไหนนะจ้านี่
คนต้องพอครับคนต้องพอ
คนนอกนอกนอกเขตเทศบาลนะจ๊ะ
เมียนครับ คือจังคือจังเป็นคุ้นๆหน้าเจ้าอยู่เด้
นี่ คุณอยู่บอกคุณไหนจังไหนคะ
เป็น เป็นคือจังเคยเห็นอยู่ในในโทรศัพท์นี่แหละเป็นคือจังเคยเห็นอยู่
บ่ บ่จ้ะ
บ่พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วผมบ่กินหลายบ่กินหลายปานนั้นครับ
เพราะอะไรบ่ บ่บ่จ้ะ
เกรงเกรงใจครับเกรงใจเกรงใจครับเกรงใจเกรงใจครับ
เกรงใจ เอาอีกกระปุกมา
ครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวตักเอาก็ได้ครับบ่เป็นหยังบ่เกรงใจครับเกรงใจ
เอาหอยไปจ้ะ
บ่เป็นหยังครับ
มักหอยไปจ้ะ
มักครับหอยเนี่ยมัก เกรงใจครับจำนี่แหละครับ
เสือเนาะ
กินเลยได้อครับ
อย่ามา
กินเลย
โอ๊ยพี่ตีคืออะไรมากิน มาน่ะน่ะก็ต้องไม่ได้จะกิน ไม่ได้จะกินเป็นอะไรกัน
มา
สว่างนะ
หนึ่ง
ลองทำ ป่าชาวกับสาวเจ้ย น่ะกินมาเออบ่
กินทุกอย่าง